กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้กระผมช่องคนแชร์ข่าวชาวเกษตร ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาให้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมเจ้าของช่อง คนแชร์ข่าวชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับชมและรับฟังข่าวกันเลยครับ แนะเกษตรกรรีบลงทะเบียนเกษตรกร ปรับปรุงข้อมูลให้เรียบร้อย ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เพื่อรับเงินเยียวยา 15,000 บาท 3 เดือน เหมือนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ภายหลังครม.มีมติเห็นชอบอนุมัติมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยให้ช่วยเหลือเหมือนกับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน คือจ่ายเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน โดยกลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกร 10 ล้านคนนั้น ท่านนี้ขอให้เกษตรกรทุกคน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ กรมส่งเสริมการเกษตร ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลและให้อยู่ในข่ายที่ได้รับการช่วยเหลือ ในการรับสิทธิ์เยียวยาดังกล่าว โดยใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักในการตรวจสอบ หลังจากผ่านเกณฑ์คัดกรองแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งมอบบัญชีทะเบียนเกษตรกร ให้คณะกรรมการกำกับดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 พิจารณาดำเนินการตามมาตรการ และเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยจะโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สำหรับกรณีรายใหม่แปลงใหม่ หรือรายใหม่แปลงเดิม ให้เกษตรกรกรอกแบบฟอร์มที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร วงเล็บทบก.01 โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม และรวบรวมแบบฟอร์มไว้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจัดส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรบันทึกเข้าในระบบ เพื่อดำเนินการไป ต่อไปโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2563 กรณีรายเดิมแปลงเดิม เกษตรกรสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ผ่านแอปพลิเคชันฟอร์มบุ๊ก ได้ด้วยตนเอง หรือกรณีไม่สามารถปรับปรุงข้อมูลผ่านแอปดังกล่าวได้ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม ทบก.01 พร้อมวันที่กรอกแบบฟอร์ม และรวบรวมแบบฟอร์มไว้ที่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน เพื่อจะส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรบันทึก เข้าในระบบเพื่อดำเนินการต่อไป ครับนี่ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ถ้าใครยังไม่ปรับปรุง ข้อมูลเกษตรกรก็ขอให้รีบไป ปรับปรุงข้อมูลนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ขอให้รีบไปลงทะเบียนก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ทางกับผม คนแชร์ข่าวชาวเกษตรนำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ ถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้